จะมาเล่าเรื่องที่ดินสปก.ของนโยบายพรรคก้าวไกลนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ก็คือผมจะเอารูปในชีวิตประจำวันที่ผมทำงานนะฮะ ก็คือขายเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลไหนสนใจสาธิตแจ้งได้เลยนะครับ เมมเบอร์ขึ้นไลน์นะฮะ ทีเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ดินสปก.มันก็จะมีการจัดเก็บภาษีที่ยากเนาะ ไม่มีเงินเข้ารัฐ แล้วก็บางพื้นที่ก็ มันเป็นเมืองไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีการซื้อต่อกันหลายช่วงนะครับผม ทีนี้ ก็มาดูนะครับว่าถ้านโยบายผลักดันได้แล้วจะเป็นยังไงนะฮะ คือ 1 คนที่ซื้อต่อนะครับ ก็ต้องมีหลักฐานยืนยันว่าเราเข้าไปทำมาหากินในนั้น เป็นเวลานานเท่าไหร่ เดี๋ยวสรุปกันอีกที คือผมจำไม่ได้นะฮะ 2 ต้องมีเงินไม่เกิน 10 ล้าน ก็คือมีทรัพย์สินแบบไม่ใช่รวยมากนะครับ 3 ก็คือ เขาเรียกกันนะ ครอบครองได้ไม่เกิน 50 ไร่ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขงี้ ถ้าเกินเงื่อนไขนี้ก็หมายความว่า คุณก็ไม่สามารถที่จะ ยื่นเรื่องที่จะเป็นเจ้าของต่อได้นะครับผม อย่างเช่น นายก มีชื่อสปก.ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าก่อนเสียชีวิตได้ขายให้กับนายขอย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนนายคเป็นลูกของนายกอย่างนี้นะครับ ก็เขาก็จะมีสิทธิ์ตามเอกสารใช่ไหมครับ แต่ ความเป็นจริงคือนายขอได้ไปซื้อ ก็ต้องแสดงหลักฐานการทำกินอย่างนี้นะครับผม ก็ ลองดูนะครับว่าจะผลักดันนโยบายของพรรคก้าวไกลได้ไหม ซึ่งจะทำให้เกิด การ ซื้อขายแล้วก็มีการจัดเก็บ ภาษีที่ดีแล้วก็ให้ตรงกับความเป็นจริงของที่ดินผืนนั้นๆนะครับ สวัสดีครับ